สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เมื่อวานหยุดเพราะว่าเป็นวันมาฆบูชานะครับ วันนี้นะครับราคาเซ็ตนั้นนะครับสีเขียวอื้อเลยนะครับบวกไป 10.54 จุดนะครับก่อนที่ราคาจะหยุดนะครับตอนนี้ราคาประมาณเที่ยงโมงเที่ยงครึ่งนะครับ เซ็ตราคาอยู่ที่ 1,294.35 จุดนะครับราคาเขียวขึ้นมานะครับMAI นะครับตลาด MAI บวกอยู่ 0.32 สตางค์ 0.32 จุดนะครับขออภัยนะครับแล้วก็ ราคาอยู่ที่ 263.35 จุดนั่นเองนะครับ เราจะไปดูจังหวะของ การที่จะเก็งกำไรหรือดูนักลงทุนว่ามีการนำเม็ดเงินเข้าไปในตัวใดนะครับเพื่อที่จะ เล่นหรือว่าเก็งกำไรในตัวนั้นๆนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็น ADVANC นะครับมีนักลงทุนนำเงินเข้าไปมากทีเดียวนะครับ ตัวนี้ถือว่าเข้าไปอย่างมโหฬารมากๆสุดๆเลยนะครับก็เลยตามทำให้ราคาของเซ็ตเนี่ยพุ่งขึ้นไปด้วยนะครับ ดูจากอำนาจเม็ดเงินนะครับเข้าไป 1,382.94 million นะครับถือว่าเข้ามาอย่างกระจายกระจายนะครับ เพราะว่าราคาของ ADVANC เดิมทีก็บอกว่าราคาจะเพิ่มขึ้นไปถึง300 กว่าบาทนะครับตอนนี้ราคาบวกขึ้นมานะครับ แล้ว ADVANC ก็ยังบวกทะลุขึ้นมาถึง18 บาทนะครับถือว่าเป็น สุดยอดของ หุ้นของไทยที่ ได้รับความนิยมนะครับมากๆสุดๆเลยนะครับ ราคามาอยู่ที่303 บาทนะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นปรากฏการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ ADVANC นั้น พาทะลุขึ้นมาถึง18 บาทแล้วมาถึง303 3 บาท 2 บาทนี่นะครับ โดยนะครับ3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ ADVANC ก็บวกมา 5.996% นะครับ1 เดือนที่ผ่านมาบวกมา 5.23% และ1ที่ผ่านมาก็บวกมา 7.47% นะครับ บวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มี PE อยู่ที่ 24.08 เท่านะครับมี yield อยู่ที่ 3.74% นะครับ EPS ที่ 11.979 สตางค์นะครับแล้วก็เคยมีการปันผลที่ 5.74 บาทนั่นเองนะครับ ก็ เข้าใจว่านี่คือการอัปเดตนะครับการปันผลล่าสุดนะครับที่ 5.74 บาทนะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มดีเพราะว่า ถ้าดูจากตรงนี้ก็เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกัฟหรือเป็นอินทัชเขาไม่มีการงดเขางดจ่ายปันผลนะครับ เขางดจ่ายปันผลเดี๋ยวเราจะไปดูว่างดจ่ายทำไมถึงงดจ่ายยังไงนะครับ ทั้งกัฟกับอินทัชที่เป็นตัวแม่ของตัว ADVANC นี่นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูนะครับกราฟของ ADVANC นะครับจังหวะของเขานั้นพุ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาพุ่งทะยานขึ้นไปตั้ง 18 บาทนะครับถือว่า เป็นตัวนำอย่างชัดเจนและรุนแรง เนื่องจากว่า volume ทะลักเข้ามานะครับ 15.886 million นะครับ volume นะครับ RSI ชี้ขึ้นนะครับไปที่ 67 นะครับแล้วก็ MACD Sideway up ขึ้นไป MACD Oscillator เป็นสีขาวซื้ออย่างรุนแรงนะครับโอ้พุ่งเส้น zero นะครับแล้วก็ OBV Sideway up ขึ้นไปอย่างชัดเจนนะครับเพราะนั้นตัวนี้ยังมีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไป ราคาสูงสุดที่คาดว่านะครับจะไปทดสอบแนวต้านสำคัญก็คือ 304 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาที่ 303 บาทนะครับก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ถ้าดูจังหวะของแท่งเทียนก็จะเป็นแท่งเทียนที่เป็นแท่งเทียนสีเขียวยาว และวันนี้เป็นวันแรกที่ มี Parabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับรองรับจุดไข่ปลาอยู่ด้านล่าง ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับราคานะครับ เราอยากดูว่าจะไปไกลได้อีกหรือเปล่านะครับไปดูที่ time frame week นะครับ ว่าจะสามารถขึ้นไป หรือมีโอกาสขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับ ดูใน time frame week ก็บอกว่า ราคาจะขึ้นไปแตะที่ 306 บาทนะครับ time frame week นะครับ ก็ติดต่อกันไปนะครับรออัปเดตราคาจะขึ้นไปที่ 306 บาทนะครับ ก็ นี่กรอบ linear regression สูงสุดจะเป็นตัวชี้ชัดนะครับ นี่ก็คือ ADVANC ซึ่งเป็นตัวลูกของตัว InTouch นะครับ แล้วก็มาดูกันต่อนะครับว่า เมื่อตัวลูกอย่าง ADVANC พุ่งทะลุขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัว GULF ก็มีเม็ดเงินเข้ามาเช่นเดียวกัน แต่ว่ามีเม็ดเงินเข้ามาเพียง 496 million นะครับ โดยวันนี้บวกขึ้นไป 2 บาทนะครับสำหรับ GULF นะครับ GULF เขาบวกขึ้นไป 2 บาทนะครับ ช่วงจังหวะระยะเวลานี้ท่านทำกำไรได้ต้องให้เขาขึ้นไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งขายในช่วงจังหวะนี้นะครับอย่าเพิ่งขายใจเย็นก่อนนะครับดูจังหวะให้เขาขึ้นไปก่อนนะครับ โดยนะครับราคาล่าสุดอยู่ที่ 58.50 บาทนะครับโอ้วันนี้แตกตื่นตกใจกันมากนะสำหรับตัวของ GULF กับ InTouch กับ ADVANC เนี่ยเพราะว่า GULF เนี่ยไม่จ่ายปันผล InTouch ก็ไม่จ่ายนะครับแต่ว่า ADVANC จ่ายนะครับ5บาทกว่าๆนะครับ เพราะนั้นแน่นอนว่าจะเล่นอะไรดีก็ต้องเล่น ADVANC ไว้ก่อนนะครับ ส่วน3เดือนที่ผ่านมากราฟนั้นติดลบอยู่ 9% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบอยู่ 2% แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 1.74% นะครับ PE อยู่ที่ 36.48 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 1.79% นะครับ มี EPS ที่ 1.55 สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็ยังไม่มีการปันผลเพราะว่าเขาอัปเดตล่าสุดแล้วนะครับคือเขาไม่มีการปันผลนะครับ ทำไมถึงไม่มีการเป็นผลเราก็ไปดูที่ ข่าวของเขานะครับ ข่าวเขาก็บอกว่านะครับ ในช่องข่าวบอกว่า outperform นะครับ แนะนำว่า outperform แล้วก็ แม้ว่าอาจจะโกยมีวางแผนโกยกำไรโต 20-10% ในช่วงจังหวะนี้ เพราะว่า วางกำไรที่จะผลิตเพิ่มขึ้น 1,500 เมกะวัตต์นะครับสำหรับกัฟนะครับเขาวางแผนจะเพิ่มกำลังการผลิต แต่นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีการขายหรือซื้อขายเกิดขึ้น แล้วรัฐบาล ส่งสัญญาณว่า ถ้ากัฟไม่ลดราคา จะไม่มีการซื้อขายนะครับ คุณพีรพันธ์หรือคุณพีระอะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้ยังไม่เซ็นสัญญาซื้อขายใดๆกับโรงไฟฟ้าใดๆนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ลดค่าไฟฟ้า หรือ ผลิตไปอย่างเดียวผลิตไปเรื่อยๆนี่ มันไม่เกิดประโยชน์และเป็นภาษีที่ต้องเสียภาษีประชาชนเป็นคนเสียภาษี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังไม่เกิดว่าคือยังไม่มีการรองรับจริงๆว่ามีการจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลงทุนต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับถ้ายังไม่เห็นนะครับ ถ้ายังไม่เห็นนะครับว่าจะซื้อจริงหรืออะไรพวกนี้จริงเนี่ยครับก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการประชุมนะครับผู้ถือหุ้นร่วมระหว่างกัฟแล้วก็ InTouch นะครับในการกำหนดหยุดพัก การซื้อขายหุ้นของบริษัทเพื่อเตรียมการที่จะ เกี่ยวกับราคาบริษัทและกำหนดวันปิดสมุดนะครับ การโอนหุ้นนะครับ คือตอนนี้ที่เขายังไม่จ่ายเพราะว่ามันเป็นเหตุเช่นนี้นะครับก็คือว่าเขายังคำนวณไม่เสร็จนะครับว่า ต้องให้2บริษัทนี้หยุดการจ่ายปันผลไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็น บริษัทอีกชื่อหนึ่งก็คือกัฟ คอมพานีเรียกอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูว่าจะจ่ายปันผลหรือเปล่านะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือปกติประกาศผลการประกาศผลการเป็นงาน F45 เสร็จเขาก็จะมีการประกาศ การปันผลใช่ไหมครับแต่ตัวนี้คือ เขาบอกให้หยุดไว้ก่อนเพราะว่าเขาจะต้องมีการ รวมตัวกันระหว่าง InTouch กับ ตัวกัฟเข้ามานะครับเพราะนั้นก็เลยต้องรอการปิดบุ๊กก่อนนะครับ ถึงจะดูว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะประกาศผลภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ รอต่อไปนะครับรอต่อไปนะครับ จะรอต่อไปเท่าอีกนานเท่าไหร่ก็อยู่ที่การปิดบุ๊ก นั่นเองนะครับ ครับนะครับก็หลังจากบวกมา2บาทวันนี้นะครับราคา กราฟกับ ในราคาของ กราฟเทคนิคอลนะครับก็ราคาก็บวกขึ้นมานะครับ เมื่อราคาบวกขึ้นมานะครับ มี volume เข้ามาเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่ถูกต้องแล้วนะครับ คือต้องจับตา ตัวนี้ต้องจับตาดูว่าถ้าเกิดราคาขึ้นมาต้องขายไว้ก่อนนะครับ ต้องขายไว้ก่อนนะครับท่านนักลงทุนครับ ขายกลับไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ 20.10 million นะครับแม้ว่า RSI ชี้ขึ้นก็ตามนะครับ MACD Sideway up ขึ้นไป OV Sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาพุ่งขึ้นไปแต่ว่ามี Parabolic SAR กดทับอยู่ด้านบน ราคายังคงยืนยันว่ายังเป็นขาลงอยู่นะครับ แม้ว่าราคาจะพุ่งขึ้นก็ตาม 2 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าไว้วางใจกับนะครับเพราะว่าอะไรครับ รัฐบาลยังไม่เซ็นสัญญาซื้อไฟฟ้าจากที่หนึ่งที่ใดนะครับ เพราะว่า รัฐบาลเล็งเห็นแล้วว่า มันเป็นการ ใช้เงินโดยสิ้นเปลืองถ้าจะซื้อไฟสำรองไว้นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็คือจะตัดต่างๆออกไปให้หมดเพราะนั้น ต้องติดตามข่าวเรื่องการซื้อนี้ให้ดีนะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับเพราะนั้น กราฟนี่กลายเป็น ธุรกิจที่ไม่แน่นอนนะครับไม่แน่นอนไม่ควรลงทุนในช่วงจังหวะนี้นะครับ ถ้าขายได้ควรขายนะครับ แต่ถ้าเราดูจากจังหวะการเคลื่อนที่ของราคานะครับ มาต่ำสุดนะครับ แล้วก็จะเด้งกลับขึ้นไปสูงสุดแล้วก็จะกดลงมาต่ำสุดนะครับ ดูจากแบบนี้แล้วก็เก็งกำไรไว้แบบนี้ก่อนนะครับท่านนักทุนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับกราฟนะครับ ถ้ารัฐบาลไม่ซื้อไฟฟ้านะครับ ไม่ซื้อมาเป็นสำรองนะครับ คือที่ซื้อปัจจุบันก็คือ มัน over นะครับ มันเกินกำลังผลิตไปนะครับ ถัดมานะครับก็คือ InTouch นะครับ InTouch วันนี้ก็บวกขึ้นไป 2 บาทนะครับราคาอยู่ที่100บาท50 สตางค์นะครับ InTouch ก็เหมือนกันนะครับไม่จ่ายนะครับไม่จ่ายนะครับ เราก็ดู ใน เมนู New นี่นะครับ ไม่จ่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะบวกกับ InTouch นะครับ ไปดูนะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ InTouch ก็ติดลบไป 1% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 0.50% นะครับแต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 3.61% นะครับ PE อยู่ที่ 23.45 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 8.67 นะครับ ส่วนการปันผลนั้นไม่มีนะครับว่างนะครับแล้วก็ EPS มีอยู่ 4.20 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ นี่ก็คือ บอกเห็นว่าเขาอัปเดตราคาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังไม่มีการจ่ายปันผลนะครับ เพราะว่า ชื่อมันยังเป็นชื่อเก่าอยู่ ต้องรอให้เปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ ต้องรอให้เปลี่ยนชื่อก่อน เพราะนั้น แน่นอนว่า ในระหว่างที่จะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนร่างใหม่ นักลงทุนต้องรอไปก่อนนะครับ ไปดูจังหวะนะครับ ของกราฟของกราฟเทคนิคนะครับ เป็นจังหวะพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาพุ่งขึ้นไป 2 บาทนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะคล้ายๆกันของกราฟที่มันมีย่อตรงนี้นะครับ ราคาลงมาแล้วก็ย่อพุ่งขึ้นไป คือมันจะเป็นคล้ายๆกัน เพราะว่า เขาสองตัวนี้ จะ commissioning กันหรือรวมตัวกันเป็นตัวบริษัทใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัว InTouch กับ GULF นี่ตอนนี้ก็คือไม่แนะนำให้ลงทุน แต่ถ้าท่านมีอยู่แล้วก็ ให้เขาขึ้นไปแล้วถ้าได้กำไรท่านก็ขายซะนะครับ ขายเพื่อทำกำไรแล้วก็กลับมารอดูอีกครั้งหนึ่งคือ เราจะต้องใจเย็นก่อนนะครับ เราต้องดูทิศทางก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรีบ เข้าเก็งกำไร แต่ถ้าท่านรู้วงในหรือว่ารู้ข่าวใดๆ ก็อาจจะเข้าเก็งกำไรไว้ก็ได้ ถ้า วงในมันเป็นข่าวที่ท่านได้กำไรนะครับ เพราะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งรีบผลีผลามนะครับท่านนักลงทุนต้องใจเย็นนะครับ ตัวนี้ก็คือให้พวกที่เขามีกราฟอยู่มีหุ้นอยู่แล้วเล่นไปนะครับ แล้วก็ทำกำไรกันไปนะครับ เพราะนั้นใจเย็นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ volume ขายเห็นไหมครับ มี volume ออกนะครับ คือราคาพุ่งแต่ volume หลบออกมานี่ อันนี้อันตรายนะครับ volume ผิดปกตินะครับ ทั้งกราฟแล้วก็ Touch นะครับ RSI ชี้ขึ้นนะครับ MACD ชี้ขึ้น OBV ชี้ขึ้น มีพาราโบลารองรับเป็นวันแรกนะครับ ตัวนี้หุ้นแบบนี้ก็ ต้องบอกว่าอันตรายนะครับ พออินทัชก็ติดลบมา 3 เดือน 1 เดือนนะครับ ปกติอินทัชนี่จะทำกำไรไม่ได้ตลอดนะครับ แล้วราคา sideway พุ่งขึ้นไปตลอด แต่ตอนนี้ ราคาชะลอตัวและ sideway มาทางด้านข้างนะครับ บ่งบอกถึงความผิดปกตินะครับ เราจะต้องเป็นนักลงทุนเราต้องระแวดระวังไว้ก่อนนะครับ ถัดมาตัวที่ 4 นะครับ เดลต้านะครับ เดลต้าวันนี้บวกขึ้นไป 3 บาทนะครับ ทำให้ราคาของเซ็ตนั้นบวกขึ้นไปอย่างชัดเจนนะครับ ราคาอยู่ที่ 117 บาทนะครับ แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมาเดลต้าก็ลบไป 29% 1 เดือนก็ลบไป 16% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 2%นะครับ PE อยู่ที่ 66.16 เท่านะครับ มียิวอยู่ที่ 19% มี EPS ที่ 1.35 สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่ 0.45 บาทนั่นเองนะครับต่อหุ้นนะครับ ราคาของตัวเดลต้านะครับก็ดูเหมือนว่าจะดีดกลับขึ้นมานะครับเพราะว่าราคาลงมาชนเส้น2ร้อยวัน แล้วก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปเป็นจังหวะขาขึ้น เป็นฝั่งขาขึ้น เพราะนั้น ถือว่าเข้าเก็งกำไรได้นะครับสำหรับเดลต้านะครับต่อไปราคาเขาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาเดลต้าต่อไปก็คือจะเป็นจังหวะพุ่งขึ้นไปนะครับ แม้ว่า volume จะเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ ยังไม่มีความมั่นใจก็เลยขายสายขายไว้ก่อนนะครับ มี volume เข้ามา 9.55 million นะครับ RSI sideway ไปทางด้านข้าง MACD ก็ sideway ไปทางด้านข้าง OV ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นจังหวะให้ขาเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะว่ามีparabolic SAR รองรับอยู่ข้างล่างนะครับ จุดไข่ปลารองรับอยู่ข้างล่าง ราคาก็อยู่เหนือจุดไข่ปลาราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ต้องอดทนหน่อยนะครับท่านนักลงทุนครับ ถ้าเกิดถ้าท่าน จะเก็งกำไรกับเดลต้าในจังหวะนี้นะครับ คือ เมื่อสูงสุดราคาก็ย่อลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดมาเด้งที่เส้น200วันก็จะพุ่งขึ้นไปสูงสุดนั่นเองนะครับ โดยหลักการของเราก็จะเป็นเช่นนี้ ท่านนักลงทุนก็โปรดนำไปพิจารณาด้วยนะครับ ถัดมานะครับตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ GPSC นะครับ GPSC วันนี้บวกขึ้นไป 2 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของโรงไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 27.75 บาท หรือ 27.75 สตางค์นะครับ3เดือนที่ผ่านมาติดลบไป 10 30%นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 13% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ลบมา 6%นะครับ ยังคง sideway down นะครับแต่ว่าวันนี้มีเม็ดเงินเข้ามา 130.83 million นะครับ คือเขาเห่อตามๆกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนเห็นแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า รัฐบาลยังไม่ทำสัญญาในการซื้อไฟนะครับ PE อยู่ที่ 20.51 นะครับ มี yield อยู่ที่ 2.87%มี EPS ที่ 1.09 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.45 สตางค์นะครับสำหรับ GPS นะครับ ก็คือประกาศไอ้ตัวนี้ก็คือแนวโน้มขึ้นมาเพราะว่าผลการดำเนินงานหรือ F45 ออกมาสวยงามนะครับสำหรับ GPSC นะครับ ก็ อาจจะมีแนวโน้มที่ดีของปี 68 นะครับ แต่ว่าปี 68 นี้ ไม่ว่าจะเป็น กราฟ มีผลแนวโน้มที่ดีของปี 68 จะเพิ่มขึ้น 20% แต่ว่า คือคุณสามารถจะเพิ่มได้แต่ว่าจะขายออกได้หรือเปล่านั้น ยังไม่แน่ใจนะครับต้องรอดูกันก่อนนะครับ ข่าวนี้ยังไม่ยืนยันนะครับท่านนักลงทุนครับ เราต้องฟังข่าวฟังหูไว้หูก่อนนะครับ รอดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป กระโตกกระตากตามราคาของหุ้นเขานะครับ ไปดูจังหวะของราคาของกราฟกันนะครับกราฟนะครับ กราฟเทคนิคนะครับก็บอกว่าราคาดีดกลับขึ้นมานะครับเป็นสัญญาณการ turnaround ราคาขึ้นมานะครับ เป็นจังหวะให้ราคาที่จะ sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะว่าจากสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ แม้ว่าวันนี้มี volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับขายออกนะครับ 11.87 million นะครับ RSI พุ่งขึ้นมานะครับ MACD Sideway up ขึ้นมา OBV ก็ Sideway up ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการพุ่งแบบแคบๆขึ้นมาของ GPSC นะครับ ก็ถ้าเกิดเข้าเก็งกำไรก็ ลองดูก่อนนะครับถ้าเกิดท่าน เข้าเก็งกำไรไว้ที่จุดต่ำสุดคือซื้อกว่าต่ำกว่าราคา27 บาทนะครับซื้อแถวๆสัก25 บาทนี่ก็ถือว่าปล่อยให้มัน take profit ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งขายหรือทำอะไรนะครับ ทนถือให้ราคาทำกำไรขึ้นไปก่อนนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ คือเราต้องดูก่อนนะครับ เพราะว่า คือพวกนี้เป็นผลิตไฟฟ้าแล้วผลิตไฟฟ้าเนี่ย รัฐบาลยังไม่สนใจในการซื้อนะครับเพราะ รัฐบาล ตัดไฟที่จะจ่ายให้กับเมียนมามันก็ทำให้ไฟฟ้า ไม่ต้องใช้ 70-80% ลงมาเยอะนะครับคือเราก็ประหยัดไฟของเราไปเยอะนะครับ ประหยัดไฟที่ใช้ในแต่ละวันลงไปเยอะนะครับ ตัดไฟเมียนมาตัดไฟ ทางโรงเกลือทางอะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าจะช่วยได้อย่างมากนะครับ เพราะนั้น ตัวนี้ ก็รอเจรจากันก่อนนะครับ เพราะว่าค่าไฟมันสูงเกินไปนะครับ ต้องหักค่าไฟ ลงมานะครับแล้วก็ ค่าน้ำมันก็เช่นเดียวกันนะครับ น้ำมันก็ต้องยกเลิกนะครับที่จะ ยึด ประเทศสิงคโปร์นะครับ คือน้ำมันเราไม่ได้ไปขายที่ไหนแต่ว่า ปรากฏว่า ประกาศขายตาม สิงคโปร์นะครับเพราะนั้น ดูจากหลักการแล้ว มันใช้ของขายของน้ำมันในประเทศในการหล่อเลี้ยงนะครับเพราะนั้น ก็ ถ้าทำได้ก็จะประหยัดค่าต่างๆออกไปเยอะนะครับ เพราะนั้นต้องสนับสนุนรัฐบาลต่อไปนะครับ รัฐบาลกำลัง ทำดีๆเพื่อให้ประชาชน ได้ใช้ของฟรีใช้ของถูกนะครับ หลายที่ถ้าเกิดว่า เจรจาไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อนะครับ นักลงทุนภายในประเทศก็ต้องเตรียมตัวกันต่อไปแล้วก็ มันไม่ทำให้ เศรษฐกิจ ชะลอตัวอย่างไรนะครับเพราะว่าเขายืดเวลาออกมานานแล้วนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับเราต้องดูสถานการณ์บ้านเมืองกันหน่อยนะครับว่า พวกนี้ต้อง คือเขาต้องทำให้ได้นะครับว่า ถ้าไม่ซื้อแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปด้วยความเคารพนะครับเพราะนั้น ถ้าเกิดท่านเห็นชอบว่าจังหวะต่างๆของพวกนี้เป็นจังหวะขาขึ้นก็เล่นตามสเต็ปได้คือเล่นขาขึ้นนะครับแต่ก็อย่า ไปยึดติดนะครับอย่าไปยึดติดกับราคาที่กำลังพุ่งนี่นะครับ อย่างที่เข้าใจว่ามันมีขึ้นได้มันก็ต้องลงได้นะครับ และเดี๋ยวราคามันจะค่อยๆเปิดเผยตัวเองออกมาแล้วความ ชัดเจนของราคานั้น เราก็จะค่อยๆเห็นจากสัญญา หรือการเซ็นสัญญาขายหรือสัญญาซื้อจากรัฐบาลหรือเปล่านะครับ เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ไว้มาพบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปสวัสดีครับ